ครับสวัสดีวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะครับก็มีชวนชม 10 ต้นครับเมื่อวานนี้มีคนเหมาไปหมดแล้วนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ เนาะของดี รีบเอารีบเก็บนะครับรีบคว้าไว้นะครับ <laughs> ถ้าไม่งั้นโขดสวยๆอย่างนี้จะไม่มีนะครับเนาะช่วงมันมีก็รีบๆหน่อยเด้อนะครับเอาต้นที่หนึ่งนะครับแฟนซีเหมือนกันนะครับนี่ ดอก สีแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีอะไรอีกไม่รู้นะครับสีแดงสีเหลือง2สีก่อนเนาะ400 บาทรวมส่งนะครับต้นที่1มาต้นที่2นะครับต้นที่2อย่างนี้นะเรียงจากฝั่งนี้ไปนู่นนะครับไปนู่นนะครับนะวันนี้รีวิวในร่มหน่อยเนาะข้างนอกร้อนมากๆเลยวันนี้นะครับแดดไม่มีเลยนะครับ ต้นที่2นะครับมีแดงมีเหลืองและชมพู ชมพูทรัพย์เจริญ ใช่ไหม นะครับ น่าจะเป็นชมพูทรัพย์เจริญแดงเหลืองชมพูทรัพย์เจริญสีสีนะครับ นะฮะ ราคาอยู่ที่400 บาทรวมส่งนะครับมาต้นที่2ต้นที่3นะครับต้นที่3ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับมีแดง บัวชมพู ไม่ใช่บัวสวรรค์แดงแล้วก็บัวสวรรค์แล้วก็สีชมพูนะครับสีชมพู พวกคล้ายๆกับแดงแดงกำมะหยี่แดงอะไรประมาณนั้นนะมันออกชมพูโทนชมพูหน่อยนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับ มาต้นที่4นะครับเหลือง เหลืองแล้วก็บัว เหลือง ตัวนี้น่าจะเหลืองแล้วก็เหลืองอย่างเดียวน่าจะเป็นเหลืองอย่างเดียวเนาะ นะครับ น่าจะเป็นเหลืองอย่างเดียวครับผม400 บาทรวมส่งนะครับโขดใหญ่นะครับเป็นพุ่ม ตุกปุกเลย มาต้นที่5นะครับ ต้นที่5มีม่วงนะครับม่วงแดง ม่วงแดงเหลือง ม่วงแดงเหลืองเอาเป็นว่าเอา3สีพอเนาะแต่มันมีหลายกิ่งอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 7กิ่งนะครับได้สีอื่นไปก็ถือว่าเป็นของแถม400 บาทรวมส่งนะครับต้นที่5นะครับ ต้นที่6นะครับต้นที่6ชมพูนะครับแดง ขาวชมพูแดงขาวน่าจะมีเหลืองอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ ถ้าได้เหลืองไปก็โอเคนะครับอ่ะชมพูแดงขาว3สีนะครับต้นที่6 400 บาทรวมส่งนะครับมาต้นที่7นะครับต้นที่7ต้นนี้นะครับ ต้นที่7มีเหลืองนะครับแล้วก็หางประกัดนะครับแล้วก็แดงนะครับเหลือง แดงหางประกัดอ่ะ3สีนะครับต้นที่7นะครับ400 บาทรวมส่งนะครับผมมีหลายกิ่งนะ1 2 3 4 5 6อ่ะ ต้นที่8นะครับต้นที่8มีห่อซับนะครับ ห่อซับแล้วก็มี แดงนะครับแดงก็ไม่รู้แดงโทนอะไรเนาะแต่ว่ารู้เป็นแดงอาจจะเป็นแดงกำมะหยี่นะครับ ห่อซับแล้วก็แดงแล้วก็เหลืองนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นห่อซับอีกต้นหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่งพูดผิดนะครับ400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับโขดสวยๆทั้งนั้น ต้นที่9นะครับนี่มีแดงเบลเล่นะครับตัวนี้เนี่ยแดงออกชมพูตัวนี้นะครับแล้วก็สีม่วงนะครับน่าจะมีสีเหลืองด้วยนะครับ สามสีนะครับม่วงแล้วก็ แดงแล้วก็เหลือง นะครับ400 บาทรวมส่งนะครับต้นที่9นะครับมาต้นที่10นะครับบัวสวรรค์นะครับ แล้วก็แดงแล้วก็ อะไรเนาะนี่ อันนี้จำไม่ได้นะครับน่าจะเป็นแดง เบเล่นะครับแดงเบเล่แดงเหมือนตัวนี้แหละครับนี่เหมือนตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละนะ ราคาก็400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับเอามีทั้งหมด10ต้นเนาะนะครับ เรียงจากนี่เลยนะครับนี่เลยต้นที่1นะครับ1 2 3 4 5นะครับ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ10นะครับ มี10ต้นนะครับ0980083074นะครับ0980083074นะครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับ นะขอบพระคุณมากๆครับผมที่ท่านเข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ ต้นเล็กๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับต้นละ70 บาทนะครับ5ต้น430รวมส่งนะครับพร้อมส่งนะครับก็คือ430 บาทนะครับ ก็โทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดแล้วก็ ส่งทางไลน์ให้ดูนะครับ5ต้นนอกคละสีนะครับผมนะสนใจแบบนั้นก็ทักมานะครับส่วนนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ๆกันบึกๆเลยนะครับสวยๆนะท่านต้องไปขึ้นกระถาง12 นิ้วนะครับเนาะตอนนี้เป็นกระถาง10 นิ้วนะครับแล้วก็แฟนซีด้วยนะครับช่วงนี้ราคา มันอยู่ขนาดนี้นะครับอนาคตนะครับมันจะอาจจะพุ่งก็ได้นะครับเนาะ ขอบคุณครับผม